สวัสดีครับ เราก็มากับช่อง Pong พากินพาแซ่บ สวัสดีครับ เราก็มากับช่อง Pong พากินพาแซ่บครับ วันนี้เราก็มากินนี่เลย ผัดไทยห่อไข่ครับ แค่ 20 บาทเอง แต่ได้เยอะอยู่นะครับ มีกุ้งห่อไข่นะครับ เดี๋ยวดู ก็โอเคอยู่นะครับ มันก็ไม่ได้น้อยมาก ก็ถือว่าเยอะ อร่อยอยู่แล้วครับ เคยกินอยู่ครั้งหนึ่ง นี่แล้วก็มาคลุกเลย พริกน้ำตาลเราใส่มาให้ เป็นก้อนดีจัง ลองกินดูนะครับ ก็อร่อยนะ โอเคเลย ผัดไทยห่อไข่แถวบ้าน 20 บาท กรอบเลยครับ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ มะม่วงหิมพานต์โปร 1 แถม 1 179 บาท อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ด้วยนะครับ